ข้าวปั้นข้าวปั้น หลับวะเนี่ย ไอ้มันหลับวะเนี่ยคน หลับยังมืนตาอกโลกอยู่นี่ ตื่นตื่นตื่นข้าวปั้น โจรขึ้นบ้านแล้วน่ะ ปล่อยมันพ่อ ตอนนี้หนูกำลังฟินอยู่ ให้แม่หาเห็บให้อยู่ ตอนนี้หนูกำลังฟินเวอร์ ได้ขนมมาจากไหนวะ ใครซื้อให้วะข้าวปั้น อย่ามายุ่งกับขนมหนูพ่อ เดี๋ยวหนูสวบนะ ไปอยู่กับหลวงตาไหมข้าวปั้น หลวงตามีขนมเยอะแยะเลยนะ ไม่เอาพ่อ พ่อทำไมพูดทำร้ายจิตใจปั้นอย่างนี้ ปั้นเสียใจ แกะได้ไหม เดี๋ยวปั้นแกะเอง ปั้นไม่อยากไปอยู่วัดแล้ว ข้าวปั้น ขนมมาแบ่งคนอื่นกินบ้างสิ ดูครับดู ขนมไปซ่อนแล้ว นอนทับไว้แล้ว กลัวคนอื่นแย่งกินนะครับ ขอได้ไหมขนม ปั้น ขอได้ไหม ไม่ได้หรอกพ่อ ขนมข้าใครอย่าแตะ อย่านะวิน เดี๋ยวกูสวบมือขาดเลยนะ
I love you.
จะเอ๋
If you wanna get with me, you better bring everything.